สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Meesuk Stories ชอบฟังนิยายแบบนี้กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ย้อนยุคป่วนรัก ฉันกลายเป็นคุณหนูจวนแม่ทัพ เรียบเรียงโดย มีสุข
ฉันชื่อนิชา ตอนเด็กฉันอยากเป็นเจ้าหญิง โตขึ้นอยากมีบ้าน มีสามีดีๆ มีงานมั่นคง ตอนนี้ฉันได้ครบเลย ยกเว้นคำว่า ดี งั้นก็เลิกกันเลยสิ ฉันเบื่อจะยื้อกับคนที่ไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้ว
ฉันก็เหมือนกัน โชคดีเหอะ
โชคดีเหรอ อืม ถ้าหมายถึงโชคร้ายแบบคูณสามแล้วก็ ใช่เลย ชีวิตฉันทำไมมันพังขนาดนี้ ความรักจบ ตกงาน สมัครงานไม่ผ่าน รับแซบ ฉันท้อแท้เหลือเกิน แม้แต่ยมบาลก็ยังเมินฉัน ในเมื่อฉันตายไม่ได้ ไม่ตายก็ไม่เป็นไร งั้นก็ขอทำอะไรที่มันทำให้ใจฉันพอมีแรงหายใจต่อละกัน ดูพวกเจ้าสิ ฮ่องเต้ยังรักคนจนได้เลย ฉันละอะไรไม่ได้สักอย่าง ถ้าชีวิตนี้มันแย่ขนาดนี้ ฉันก็ควรฮีลใจสินะ ถ้าฉันย้อนยุคไปอยู่อีกโลกได้ก็คงจะดี หรือควรรอให้ดวงดีกว่านี้ โอ้ ถ้าฉันผลีผลามทำอะไรไปอีกตอนนี้ ถ้าฉันรับแซบอีก คงทนไม่ไหวแน่
หลังจากนิชาหมดหวังในชีวิต เธอกลับกลายเป็นคนที่ติดซีรีส์อย่างหนัก วันๆไม่ออกไปไหน ดูซีรีส์แนวย้อนยุคไม่หยุด และเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ในเมื่อไม่ตายแล้วจะหนีไปอีกโลกได้ไหม เธอเริ่มดูซีรีส์ในทุกอิริยาบถ ตั้งแต่กินข้าว ล้างหน้า นอน จนถึงเช้า เธอเริ่มติดการดูซีรีส์ย้อนยุคแบบไม่รู้ตัว เพราะในนั้นอย่างน้อยยังมีความหวังให้กับเธอบ้าง ยังให้รอยยิ้ม ยังให้ความรู้สึกที่ดีกับเธอ และหลังจากที่เธอมีแนวคิดนี้ เธอก็ได้ศึกษาอย่างหนักในทุกๆช่องทาง ค้นหาข้อมูล ดูฟอรัมลึกลับ อ่านกระทู้ในเว็บบอร์ด ค้นหาจากหนังสือเก่ามากมาย จนเธอได้แนวความคิดเกี่ยวกับสะพานแห่งจิต และเตียงแห่งอดีต เธอจึงเริ่มปฏิบัติการออกตามหาสิ่งเหล่านี้ จากตลาดของเก่ามากมาย จนได้ไปเจอกับร้านลึกลับที่ขาย เตียงโบราณ เธอถูกชะตากับเตียงหลังนี้ และด้วยความหวังลึกๆว่าจะเกิดปาฏิหาริย์ เธอจึงตัดสินใจที่จะซื้อเตียงนี้มา เธอวางมันไว้ในห้อง แล้วขึ้นไปนอนบนเตียงนั้นด้วยความหวังและน้ำตา และพึมพำว่า
เขาว่าคนจะย้อนเวลาต้องมีจิตที่แน่วแน่ ฉันพร้อมแล้ว จิตใจฉันแน่วแน่มาก แน่วแน่สุดๆไปเลย
ผ่านไป หลายวัน หลายคืน ที่ช่วงกลางคืนเธอได้ทำเช่นนี้ และแล้ววันหนึ่ง ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นจริง เป็นคืนที่ฝนตกหนัก หลังจากฝนหยุดได้พักใหญ่ ในความเงียบสงัด ฟ้าเริ่มแปรปรวน และเกิดจันทรุปราคาขึ้น ในใจของเธอก็ยังพึมพำอยู่ตลอดว่า ขอให้ย้อนเวลาได้จริงๆ ในขณะนั้นก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงๆ มีแสงสว่างวาบขึ้น เสียงหัวใจของเธอเต้นช้าลง โลกเงียบสงบลง แล้วทุกอย่างดับวูบ เธอหลับสนิทไปอย่างไม่รู้สึกตัว คุณหนู คุณหนู ท่านตื่นเถอะเจ้าค่ะ ในที่สุด มิชาเธอก็ได้ตื่นขึ้น ลืมตาขึ้นมา เธอรู้สึกประหลาดใจมาก เธอกำลังคิดว่านี่คือความฝันหรือความจริง เธอมีความตกใจ ไม่รู้ว่าความตั้งใจแน่วแน่ของเธอทำให้เรื่องราวต่างๆเป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจริง หรือนี่คือภาพลวงตา ภาพฝันที่เธอสร้างขึ้นมา เธอเริ่มมองสำรวจสิ่งต่างๆ รวมถึงคนรอบตัว เธอได้แอบหยิกตัวเอง และความรู้สึกได้บอกเธอว่านี่ไม่ใช่ภาพลวงตา ทุกอย่างมันเหมือนจริงมากๆ มากเกินกว่าจะเป็นภาพลวงตาที่เธอสร้างขึ้นมา เธอพยายามตั้งสติและหันมองไปที่สาวรับใช้ และถามสาวรับใช้ว่า ที่นี่ที่ไหน เสี่ยวหลาน มีท่าทีที่ดีใจมาก และพูดออกมาว่า คุณหนู คุณหนูฟื้นแล้ว ท่านฟื้นแล้วจริงๆ ที่นี่คือตระกูลลี่เจ้าค่ะ เป็นจวนแม่ทัพ
แล้วเจ้าชื่ออะไร
คุณหนู ท่านจำข้าไม่ได้เหรอเจ้าคะ
เออ ฉัน ฉันจำอะไรไม่ได้สักอย่างเลย เจ้า เจ้าช่วยเล่าเรื่องต่างๆให้ฟังได้ไหม
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ ข้าชื่อเสี่ยวหลาน จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ แค่คุณหนูฟื้นขึ้นมาก็พอแล้วเจ้าค่ะ
แล้วฉันชื่ออะไร
คุณหนูชื่อ ลี่เหมยเจ้าค่ะ
พระเจ้า บ้านนี้เหมือนฉากในซีรีส์ที่ฉันดูเป๊ะเลย นี่เราฝันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
คุณหนูเจ้าคะ จะทำอะไรเจ้าคะ ท่านยังไม่หายดี อย่าลุกเดินไปไหนไกลเลยนะเจ้าคะ
โอเค โอเค ฉันแค่จะไปหาห้องน้ำ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ห้องน้ำสมัยนี้มันอยู่ตรงไหน
คุณหนูพูดแปลก ๆ นะเจ้าคะ
ฉันหมายถึงห้องน้ำน่ะ
ทางนี้เจ้าค่ะ
โอ้ โอเค โอเค
หลังจากที่นิชาเธอตื่นขึ้นมา เธอได้สำรวจสิ่งต่างๆ แล้วเธอก็ได้เรียกร้องถึงอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะใช้ประจำวัน เช่น แปรงสีฟัน ยาสีฟัน และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ถึงแม้ว่าสิ่งต่างๆ จะไม่ทันสมัยเหมือนที่ที่เธอเคยอยู่ แต่เธอก็ยังยินดีกับโลกใหม่ที่เธอได้มาเยือน หลังจากเธอทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เสี่ยวหลานก็ได้แต่งตัวให้เธออย่างเรียบร้อย หลังจากที่ลี่เหมยฟื้นมีสติขึ้นมา เธอก็กลายเป็นคุณหนูในจวนแม่ทัพ และเริ่มได้รับการดูแลจากครอบครัวอย่างอบอุ่น ทั้งพ่อแม่และพี่ชายมักมาหาเธอทุกวันด้วยความห่วงใย ดูเหมือนเธอจะได้รับการใส่ใจที่มากขึ้นเป็นพิเศษ เนื่องจากครอบครัวได้เคยสูญเสียเธอไป แต่ใครจะรู้เล่าว่าสิ่งที่พวกเขาได้รับกลับมา กลับเป็นคนอื่น ถึงแม้เป็นเช่นนั้น ครอบครัวจวนแม่ทัพก็มีความสุขมากที่เธอฟื้นตื่นขึ้นมา แต่ในขณะเดียวกัน ลี่เหมยเธอก็เริ่มสงสัยกับสิ่งรอบตัว บรรยากาศบางอย่างที่แฝงความเศร้า และคำพูดของสาวใช้ที่บอกว่า คุณหนูเคยหัวเราะแบบนี้มาก่อน คุณหนูเคยทำแบบนั้น แบบนี้มาก่อน เมื่อนานมาแล้ว ทำให้เธอยิ่งอยากรู้มากขึ้นถึงความเป็นมาเป็นไปของร่างที่เธอมาอยู่ เธอจึงเริ่มการค้นหาสิ่งต่างๆในห้อง เพราะเธออยากรู้ว่าเจ้าของร่างจริงๆแล้ว เธอเป็นยังไง เธอตายได้อย่างไร สุดท้ายนิชา เธอได้พบสมุดบันทึกเล่มเก่าของร่างเดิม ซึ่งจดเรื่องราวความรักอันแสนซาบซึ้งที่เธอมีให้กับอาจารย์ของเธอ เป็นความรักที่จริงใจ เป็นความรักที่ทุ่มเทให้ได้ทุกสิ่ง แต่อาจารย์ของเธอกลับมีครอบครัวแล้ว และรักภรรยามาก ลี่เหมยร่างเดิมรักเขาจนสุดหัวใจ สุดท้ายก็ผิดหวังและตรอมใจจนปล่อยให้ตนเองทรุดโทรมและตายลงบนเตียงนั้น ในขณะนั้นพ่อของเธอก็พูดขึ้นมาว่า
ลูกพ่อไม่เป็นไรแล้ว พ่อกับแม่จะไม่ให้ลูกเจ็บอีกเลย ไม่ว่าใจหรือกาย
ตั้งแต่ลูกฟื้น แม่กับพ่อก็เหมือนได้ลมหายใจกลับมาอีกครั้ง ช่างดีเหลือเกิน
ข้าพี่ชายเจ้า บอกได้เลยว่าเจ้าดื้อมากก่อนจะป่วย ตอนนี้กลายเป็นแมวเชื่องไปเสียแล้วนะ
ในส่วนของนิชา ความรู้สึกเธอดีใจมากที่ครอบครัวนี้อบอุ่น ฉันไม่เคยได้รับความอบอุ่นเช่นนี้มาก่อน ฉันโชคดีเหลือเกิน นี่พวกเขารักฉันมาก หรือรักผู้หญิงที่ฉันมาแทนที่กันแน่นะ แต่ถึงยังไงฉันจะรับความโชคดีนี้ไว้ กอดให้แน่นและทำดีกับพวกเขาให้มากที่สุด หลังจากนั้นนิชาเธอก็ได้ตั้งใจอ่านสมุดบันทึกเล่มนั้นต่อ และได้ซาบซึ้งกับประโยคที่เจ้าของร่างเขียนไว้ว่า แม้จะรู้อยู่เต็มอกว่าเขาเป็นของผู้อื่น แต่หัวใจมันไม่ฟังเหตุผล ฉันแค่อยากอยู่ใกล้เขา แม้เพียงเงาก็พอ นิชารู้สึกซาบซึ้ง น้ำตาซึม พร้อมกับคิดขึ้นมาว่า บางทีที่ฉันมาอยู่ในร่างนี้ ไม่ใช่เพื่อลืมอดีตของฉันคนเดียว แต่เพื่อมาเยียวยาหัวใจของเธอ ในโลกใหม่ที่ฉันไม่เคยคาดฝัน ว่าฉันจะได้รับโอกาสใหม่ ไม่ใช่แค่ในร่างของผู้หญิงที่หัวใจเคยแตกสลาย แต่เธอยังมีครอบครัวที่รักเธอเสมอ และบางทีโอกาสใหม่ของฉันอาจกลายเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของเธอด้วยเช่นกัน ขอบคุณเธอนะ ฉันจะทำให้ดีที่สุด ฉันจะทำให้เธอมีความสุข หลังจากลี่เหมยเริ่มปรับตัวเข้ากับโลกใหม่ และเข้าใจความรู้สึกของร่างเดิม ครอบครัวของเธอที่แสนอบอุ่นก็เริ่มกังวลเกี่ยวกับอนาคตของลูกสาว พ่อแม่จึงร่วมมือกับพี่ชาย วางแผนจัดเดทให้เธอกับชายหนุ่มจากตระกูลดีๆ พ่อแม่คัดเลือกหนุ่มๆมาแบบคลุมถุงชน โดยไม่บอกลี่เหมยล่วงหน้า โดยแม่ได้ดำเนินการ
นายท่านเจ้าคะ วันนี้เราจะให้ลูกเจอคุณชายตระกูลหลินนะเจ้าคะ เขาเรียนจบจากสำนักหลวง เป็นคนเรียบร้อย สุภาพ เรียนเก่ง
ฮูหยินจัดการได้เลย ถ้าลูกเราชอบก็พร้อมจัดพิธีได้ทันที
ในขณะนั้นพ่อแม่ก็ได้แอบไปดูการพบกันของลูกสาวกับคุณชายหลินเหวินอี้และรองแม่ทัพเซียวหานเจี้ย
ข้ามีนามว่าหลินเหวินอี้ ข้าชื่นชอบบทกวีและเพลงขลุ่ย
อ๋อ สายสิญจน์ เอ่อ ได้ยินว่าเจ้าชอบเขียนกลอน ข้าก็ชอบแคปชั่นไอจีนะ
แคปชั่นไอจีคืออะไร
อ๋อ เปล่าๆ พูดผิดไปน่ะ ถ้าจะความจำไม่ดี อย่าถือสาเลยนะ
ส่วนข้าคือเซียวหานเจี้ย ข้าเคยออกรบกับท่านแม่ทัพ เป็นรองแม่ทัพ ตำแหน่งขั้นสอง ข้าไม่พูดมาก เจ็บคอ
หลังจากที่ได้คุยกัน ลี่เหมยก็ได้เริ่มวิเคราะห์ว่าใครที่เหมาะสมกับเธอ เนื่องจากเธอจะต้องพบทำความรู้จักกับชายทั้งสองบ่อยขึ้น คุณชายหลินเหวินอี้ สุภาพ เรียบร้อย เชี่ยวชาญวรรณศิลป์ ดูเหมือนเข้ากันได้ดีกับฉัน ส่วนแม่ทัพรองเซียวหานเจี้ย แข็งแกร่ง ตรงไปตรงมา มีอดีตที่บาดลึกและความอ่อนโยนที่ซ่อนอยู่ภายใต้ท่าทีเข้มแข็ง วันรุ่งขึ้น คุณชายเซียวและคุณชายหลินต่างก็มาพบลี่เหมยอย่างพร้อมเพรียง พวกเขาได้พากันไปเดินชมสวนดอกไม้ในสวนของคุณชายเซียว เมื่อเห็นว่าลี่เหมยมีความชื่นชอบในดอกไม้ เขาก็ได้พูดเอาใจว่า
หากแม่นางชอบชมดอกไม้ ข้าจะให้ทหารย้ายทั้งสวนมาวางไว้ตรงหน้าห้องของเจ้า ดีหรือไม่
ลี่เหมยแอบมีรอยยิ้มที่มุมปากและเอ่ยว่า
ไม่ต้องลำบากขนาดนั้นก็ได้เจ้าค่ะ ข้าชอบดอกไม้ที่ปลูกด้วยน้ำใจ ไม่ใช่คำสั่งทหาร
ข้า ข้าต้องการมอบบทกวีนี้ ข้าเขียนให้แม่นางเป็นแรงบันดาลใจ หากแม่นางไม่รังเกียจ อยากเชิญไปชมพระจันทร์ด้วยกันคืนนี้
คนนึงจะพาไปชมจันทร์ อีกคนจะยกสวนให้ ฉันหลุดเข้ามาในเกมนี้ ช่างสุขใจจริง
จากการจัดการเรื่องนัดเดท พ่อแม่ของลี่เหมยวางแผนจัดกิจกรรมให้ลูกสาวได้ใช้เวลาอยู่กับชายทั้งสองคนโดยไม่บอกเจ้าตัวล่วงหน้า เป็นการดูใจแบบไม่เคร่งพิธี แต่ซ่อนความตั้งใจไว้เต็มเปี่ยม โดยแม่ของลี่เหมยได้จัดงานเลี้ยงน้ำชาในสวน ซึ่งลี่เหมยต้องเลือกชายคนหนึ่งเป็นคู่ชงชา
ลี่เอ๋อ วันนี้แม่อยากให้เจ้าชงชาให้แขกทั้งสองคนดูหน่อยนะลูก
แต่ต้องให้พวกเขาทั้งสองคนชงชาให้เจ้าก่อน จะได้รู้ว่าใครเหมาะจะดูแลลูกพ่อได้
น้ำแรกแห่งตะวันรุ่ง ดั่งใจข้ามอบแด่เจ้า นี่คือชาสำหรับเจ้า และสวนนี้ก็งามเหลือเกิน หากไม่มีเจ้ามาเดินเคียง มันก็เป็นเพียงพงหญ้าไร้ชีวิต
พระเจ้า นี่เขาเกิดมาจากกลอนหรือเปล่าเนี่ย
หากเจ้าชอบกลอนเหล่านี้ ข้าจะทำให้ทุกวัน และเขียนกลอนให้เจ้าทุกคืน
ข้าไม่เก่งกลอน ไม่ถนัดด้วย แต่ข้าไม่ปล่อยมือเจ้าถ้าเจ้าหกล้ม จะอยู่เคียงข้างเมื่อเจ้าต้องการ จะไปช่วยเหลือเมื่อเจ้าอยู่ในอันตราย
ทำไมฉันต้องหวั่นไหวกับคำหวานเหล่านี้ด้วยนะ
พ่อแม่ของลี่เหมยยังไม่หยุดแผนการทดสอบชายหนุ่ม พวกเขาจัดให้มีการเดินทางไปศาลเจ้าบนเขา โดยให้ชายทั้งสองร่วมเดินทางไปกับลี่เหมย
ลี่เอ๋อ วันนี้แม่จะให้พวกเขาพาเจ้าขึ้นไปสักการะศาลเจ้าที่เขาไผ่ เป็นการสักการะฟ้าดิน และดูว่าใครเหมาะเป็นคู่ครองลูกแม่
ในระหว่างการเดินทางได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ม้าของรถม้าได้ตกใจ เพราะได้วิ่งไปเหยียบงูเข้า จึงทำให้ม้าตื่นวิ่งไปเกือบตกเหว แต่รองแม่ทัพเซียวได้กระโจนเข้าคว้าเธอไว้ได้ทัน พยุงเธอด้วยแรงทั้งตัวจนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แม่นาง เป็นอะไรหรือไม่ คุณชายเซียว เจ้าบาดเจ็บหรือไม่
ข้าไม่เป็นไร แค่รอยขีดข่วน ไม่สำคัญเท่าชีวิตของนาง
จากคำพูดนี้จบลง ลี่เหมยก็รู้สึกว่าทำไมเขาถึงยอมเสี่ยงขนาดนั้น ทั้งที่ไม่เคยพูดคำหวาน ไม่เคยพูดมากเลยด้วยซ้ำ จากเหตุการณ์นี้ ลี่เหมยเธอตกใจมาก ในความเงียบงัน หัวใจของเธอก็เริ่มส่งเสียง และในวินาทีนั้น ลี่เหมยก็รู้ว่าเธอกำลังเริ่มสั่นไหวกับความจริงใจที่ไม่จำเป็นต้องพูดออกมา ต่อมาในคืนวันเพ็ญของเทศกาลชมจันทร์ ครอบครัวของลี่เหมยได้จัดงานเลี้ยงเล็กๆ เชิญแขกไม่กี่คน หนึ่งในนั้นคือคุณชายหลินและคุณชายเซียว คุณชายหลินก็ยังเดินเกมเพื่อจีบลี่เหมยอย่างออกหน้าออกตา
แม่นาง ในคืนเช่นนี้ ข้าอยากบอกเจ้าเพียงว่า หากวันใดเจ้ารู้สึกเหนื่อยกับทุกสิ่ง ข้าอยากเป็นที่พักพิงให้เจ้าเสมอ
ลี่เหมย เธอไม่ตอบอะไรกลับ แต่เธอรู้สึกว่าเขาเหมือนบทกลอนที่ไม่มีวันจบ แต่ฉันจะกลายเป็นบทสุดท้ายของเขาได้ไหมนะ ในระหว่างที่เธอเหม่อลอยกับความคิดเหล่านี้อยู่ โคมได้โดนลมพัดตกลงมาโดยเกือบที่จะหล่นใส่เธอ ทันใดนั้นคุณชายเซียวก็ได้รีบรุดตัวเข้ามาช่วยปกป้องและประคองเธอไว้
ดูทางบ้างสิ แม่นางขี้เหม่อ หากเจ้าเป็นทหาร ข้าคงต้องลงโทษสามวันเต็ม
ขอบคุณเจ้าค่ะ
ลี่เหมยยังคงเกิดความสับสนในใจ เนื่องจากในโลกปัจจุบัน เธอได้ล้มเหลวในความรัก มาในตอนนี้เธอจะพลาดพลั้งอีกไม่ได้ นอกจากความสุขของตัวเธอเอง เธอยังคงอยากให้ลี่เหมยตัวจริงสมหวังในความรักด้วย และคุณชายเซียวเขาก็จะเข้ามาในทุกช่วงจังหวะที่ฉันเกิดอันตราย แสดงว่าเขาไม่เคยห่าง เขาคอยดูฉันอยู่ตลอด พระเจ้า เขาช่างดีเหลือเกิน หลังจากการนัดเดทต่างๆ ได้ดำเนินมา ก็ได้เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง ซึ่งมีการจัดงานการกุศลขึ้นในเมือง เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ ครอบครัวของลี่เหมยมาร่วมงานพร้อมกันทั้งบ้าน คุณชายหลินและรองแม่ทัพเซียวก็ถูกเชิญมาร่วมกิจกรรม ระหว่างการแจกของบริจาค เกิดเหตุเพลิงไหม้เล็กๆ ในโรงเก็บเสบียงที่อยู่ใกล้กัน ลี่เหมยและเด็กน้อยคนหนึ่งติดอยู่ภายใน
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ข้าอยู่ในนี้ ข้าออกไปไม่ได้
ทันใดนั้น คุณชายเซียววิ่งแทรกฝูงชนโดยไม่ลังเล กระโจนฝ่าควันไฟเข้าไปช่วยทั้งสองออกมา แม้ตัวเองจะถูกไฟลวกแขนเล็กน้อยก็ตาม ทุกคนเงียบกริบเมื่อเห็นเขาแบกเด็กและพาลี่เหมยออกมา ท่ามกลางควันไฟและเปลวเพลิงที่โหม ทำให้ลี่เหมยน้ำตาคลอ
ท่านบาดเจ็บหรือไม่ คุณชายเซียว มันอันตรายมาก
ชีวิตเจ้าสำคัญกว่าแผลข้า ข้าไม่อยากเห็นเจ้าเจ็บอีก ไม่ว่าจะทางไหนก็ตาม
ข้าได้แต่พูดมาก พอถึงเวลาคับขัน คุณชายเซียวกลับช่วยเจ้าและทำได้ดีมาก ข้ารู้สึกผิดจริงๆ
หลังเหตุการณ์ไฟไหม้ ลี่เหมยรู้สึกไม่เป็นตัวเอง เธอเริ่มหลบหน้าคุณชายหลินและคุณชายเซียว โดยครอบครัวของเธอเริ่มเป็นกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ ในระหว่างนั้น คุณชายหลินกับคุณชายเซียวก็ได้นัดพบกันที่โรงน้ำชา
เจ้ารู้ใช่ไหมว่าใจนางมีเจ้าอยู่ครึ่งหนึ่ง
และอีกครึ่งเจ้าครองไว้หมดแล้ว
หากข้าชนะใจของนาง ข้ายินดี แต่หากเจ้าคือคำตอบสุดท้ายของนาง ข้าก็จะยอมแพ้และจากไปแต่โดยดี คุณชายเซียว ไม่ว่านางจะตัดสินใจเลือกยังไง เราก็ยังจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
เราทั้งคู่รักนาง แต่นางจะเลือกใครก็แล้วแต่นางจะตัดสินใจ ได้ คุณชายหลิน ข้าตกลง ไม่ว่านางจะเลือกใคร เราก็จะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
ลี่เหมย เธอได้นำสมุดบันทึกของลี่เหมยตัวจริงกลับมาอ่านอีกครั้ง ซ้ำไปซ้ำมากับความคิดที่ว่าหากเธอเลือกคนไหน อีกคนก็จะต้องเสียใจมาก เนื่องจากเธอเคยผิดหวังมาก่อน เธอจึงไม่อยากที่จะทำร้ายใจใคร เธอจึงอยากจะคิดทบทวนให้ดีว่าในชีวิตที่เธอได้มาใหม่นี้ เธอควรจะตัดสินใจมันอย่างไร หลังจากใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ลี่เหมยก็ได้รับจดหมายจากคุณชายหลินและรองแม่ทัพเซียวคนละฉบับ โดยทั้งสองขอพบเธอเป็นการส่วนตัว เพื่อพูดความในใจเป็นครั้งสุดท้ายก่อนการตัดสินใจ ลี่เหมยได้ตัดสินใจพบทั้งสองคนในวันเดียวกัน แต่ต่างเวลา ทางคุณชายหลินเมื่อพบกับลี่เหมยก็ไม่ได้พูดอะไรนอกจากจะยื่นจดหมายให้ และในนั้นก็เขียนว่า แม้ข้ารู้ว่าไม่อาจจะเป็นคนเดียวในใจเจ้าได้ แต่หากข้าเป็นคนที่เจ้าอยู่ด้วย แล้วเจ้ายิ้มได้ข้าก็พอใจแล้ว ส่วนทางด้านคุณชายเซียวเมื่อพบลี่เหมยก็ได้พูดประโยคสั้นๆว่า
ข้าไม่มีคำพูดมาก มีแค่ใจที่ไม่มีวันเปลี่ยน ถ้าเจ้าต้องการให้ข้าหายไป ข้าจะหายไป แต่ถ้าเจ้าต้องการใครสักคนที่ไม่เดินหนีไป ข้าก็จะยืนอยู่ตรงนี้
ท่านทำให้ข้ารู้สึกว่าการมีคนหนึ่งที่ไม่พูดแต่เข้าใจทุกอย่างมันมีอยู่จริง
หลังผ่านเหตุการณ์ทั้งหมด ครอบครัวของลี่เหมยตัดสินใจหยุดการจัดสถานการณ์และเปิดโอกาสให้ลี่เหมยตัดสินใจด้วยตัวเอง พ่อแม่และพี่ชายจึงจัดงานเลี้ยงกลางสวนเพื่อเปิดเผยว่าทั้งสองชายหนุ่มได้มาขอแต่งงานกับลี่เหมยในเวลาไล่เลี่ยกัน ลี่เหมยซึ่งลังเลไม่สามารถเลือกได้ ได้ตัดสินใจใช้วิธีเสี่ยงทาย โดยเขียนชื่อทั้งสองคนลงบนหินแล้วโยนขึ้นฟ้า ถ้าหินอันไหนตกใกล้ตัวจะถือว่าเป็นคนที่เธอเลือก
ลูกสาวพ่อมีค่ายิ่งกว่าทองคำ แต่พ่อไม่อาจเลือกแทนเจ้าได้ หากเจ้าจะใช้วิธีนี้ พ่อก็จะเคารพการตัดสินใจของเจ้า
แม่ก็จะคอยอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ ไม่ว่าเจ้าจะเลือกใคร แม่ก็ยังรักเจ้าและอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ
คุณชายหลิน คุณชายเซียว ข้าจะโยนหินนี้ แล้วดูว่าฟ้าจะส่งใครมาให้ข้า เอ่อ หลิน หลินเหวินอี้
ฟ้าได้ตัดสินแล้ว ข้ารองแม่ทัพเซียวไม่มีอะไรต้องเสียใจ เพราะอย่างน้อย ข้าก็ได้รัก
ขอบคุณมาก คุณชายเซียว
ในวันแต่งงาน ลี่เหมยเธอก็ดีใจ ในที่สุดเธอก็ได้มีวันนี้ ชีวิตใหม่ที่ลี่เหมยตัวจริงมอบให้เธอนั้น ช่างแสนอบอุ่น งดงามครบถ้วน ทั้งครอบครัวและความรัก ด้วยสิ่งดีๆที่ฉันได้รับ ฉันก็ได้แต่ภาวนาให้เธอ ลี่เหมยตัวจริง ขอให้เธอได้รับความสุขด้วยเช่นกัน ซึ่งในวันมงคลนี้ คุณชายเสียวก็ได้มาเข้าร่วมกินเลี้ยง และอวยพรให้เขาทั้งสองคนมีความสุข